จะมีบุคคลที่มีอำนาจของโลกเกิดการสูญเสีย มังกรมาภัยธรรมชาติจะเกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวสึนามิ และภัยสงครามที่ยังจะเกิดอยู่ พอพูดสี่ปีนักกษัตริย์จบแล้วหลายคนคงรู้แล้วนะครับทีนี้ในสี่ปีนักษัตริย์เนี่ยเตือนสถานการณ์โลกยังไงบ้างปีแรกคือปีจอ จอคือหมา ปากหมาแปลว่าปีหน้าเนี่ยให้ระวัง ประเทศที่เป็นคู่ตรงข้าม จะมีการปากเสียงจะมีการทะเลาะวิวาท แปลว่าสงครามยังไม่หายไป เพราะฉะนั้นปีหน้าทะเลาะเบาะแว้งให้ร้ายป้ายสีนะครับผมเรื่องไม่จริงนินทากาเลจะเกิดขึ้นเยอะต่อมาสองมังกรคืออำนาจ มีประเทศไหนมั่งที่เป็นมหาอำนาจ เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นก็จะมีจีนมีอเมริกาเราต้องมารอดูว่าเศรษฐกิจจีนอเมริกาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับและจีนอเมริกาสนับสนุนใครบ้างไหมประเทศไหนบ้างไหม มันจะเกิดอะไรไหมเนี่ยที่มีคนมีปากไปยุยงให้อำนาจเนี่ยมันเกิด ต่อมาปีแพะคืออารมณ์นี่ไงคำพูดที่สะเทือนอารมณ์ มันก็ก่อให้เกิดภัยทั้งเศรษฐกิจ ต่อทั่วโลก และภัยสงครามที่ยังจะเกิดอยู่ ต่อมาเมื่อกี้พี่ริวบอกไปแล้วมังกรมาภัยธรรมชาติจะเกิดอะไรขึ้น ฤดูกาลของโลกจะเปลี่ยนไปร้อนเป็นหนาวหนาวเป็นร้อนน้ำจะท่วมมากแดดจะร้อนสูงประเทศที่เคยร้อนร้อนอยู่แล้วจะร้อนหนักกว่าเดิมนะครับน้ำที่เคยท่วมจะท่วมหนักกว่าเดิมเพราะมังกรคือสัญลักษณ์ที่มาพร้อมภัยพิบัติก็คือการเปลี่ยนแปลงเพราะมังกรเขาอยู่ในสมุทรมังกรโผล่จากโผล่ขึ้นจากสมุทรเตือนอะไรบ้าง สึนามิ แผ่นดินไหวจากเปิดโลก ก็ให้รอดูนะครับผมนี่คือตามตามความเชื่อนะฮะว่าสัตว์สัญลักษณ์ของสัตว์จะเป็นอะไรบ้าง และสุดท้ายคือปีฉลู อดทนแปลว่าผลรวมในปีหน้าเศรษฐกิจยังไม่เป็นอย่างที่คิด ยังเป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงเผาจริงก็ได้ที่เราจะต้องอดทน นะครับเพราะนั้นไม่จำเป็นก็ จะดำเนินอะไรก็ตามจะขยายอะไรก็ตามก็ดูภาวะเศรษฐกิจด้วยอย่าทำอะไรเกินตัว นะครับจะได้ไม่ล้มนี่คือสถานการณ์ปีหน้า จะมีบุคคลที่มีอำนาจของโลกเกิดการสูญเสียมังกรคือการช่วงชิงอย่างเช่น จีนนะครับอเมริกาก็จะมีเรื่องการสูญเสียบุคคลที่สำคัญสำคัญต่อโลกนะครับผม และสุดท้าย ทั้งหมดทั้งมวล คุณอาจจะมีความเชื่อที่หลากหลายโดยเฉพาะผืนแผ่นดินไทยมีความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและเกี่ยวข้องกับความเชื่อของประเพณีและวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นพี่ลุงไม่ได้สอนให้คนงมงาย ถ้าคุณเป็นชาวพุทธคุณมองว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยชาวพุทธ ไม่มีการสอนแบบนี้ แต่คุณอยากรับมือความทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้น หลักการง่ายๆหนึ่งสวดมนต์ข้ามปีสองหมั่นทำบุญลงศพ นะทำบุญถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้กับตัวเอง เนี่ยคุณก็ทำแบบวิถีพุทธไป เจริญสติด้วยการสวดมนต์ ที่บ้าน คุณทำได้ โดยที่ไม่ต้องไปว่ากล่าวคนที่เขาเชื่อในแบบของที่เขามีวัฒนธรรมของเขา เพราะนั้นชาวพุทธให้ไปทำแค่นี้พอ ถวายเทียนถวายไฟบำรุงค่าน้ำค่าไฟวัด อ่าอันนี้คือการเปิดดวงเสริมดวงตัวเองส่วนใครที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วมีความเชื่อเรื่องประเพณีการปัดปีชงแบบคนจีน คุณก็สามารถไปทำได้ที่วัดมังกรกำราวาสหนึ่งนะฮะวัดวัดเล่งเน่ยี่สองนะครับวิหารกวนอูศาลนาจาสาไทจื้อหรือศาลเจ้าพ่อเสือ นะครับอันนี้คุณไปทำได้เลยแต่ถ้าคุณจะมาทำที่วิหารกวนอูมีโอกาสให้ทำแค่สามวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ยังบอกวันไม่ได้จนกว่าท่านกวนอูอนุญาตแต่ที่อื่นๆเขาอาจจะเริ่มตั้งแต่ต้นปีอย่างเช่นวัดมังกรหนึ่ง สองนะครับวัดเล่งเน่ยี่นะฮะอาจจะให้ปัดตั้งแต่ต้นปีแล้วเพราะว่าคนไปปัดกันเยอะทีเนี้ยถ้าเกิดไม่เริ่มตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเขากลัวมันจะแออัดเกินไปนะครับทุกท่านก็เริ่มทยอยไปทำได้นะครับผมไปอารามเต๋าก็ได้ศาลนาจาก็ได้หรือศาลเจ้าทั่วประเทศไทยที่มีรูปปั้นเสือหรือตัวเหล่าเอี้ยะอยู่นะครับผมอ่าให้ไปทำถ้าคุณจะปัดปีชงนะครับพี่ริวแนะนำว่าคุณต้องไปแก้ชงก่อน นะครับในความเชื่อของคนจีนคือไปแก้ก่อนโดยไปไหว้เจ้าพ่อเสือหรือตัวเหล่าเอี้ยะ ไปไหว้เจ้าพ่อเสือเพื่อให้เขาอะ ปัดของไม่ดีในปีนี้ออก นะปีหกหกออกซะนะครับอะไรที่ผ่านมาที่มันไม่ดีอะแล้วมันจะสืบเนื่องมาถึงปีนี้เอามันออกไปเสร็จแล้วคุณค่อยไปเสริมปีชวงกับเทพไทสวย ประจำปีนั้น นะครับปีนี้เป็นองค์ที่สี่สิบเอ็ด นะองค์ที่สี่สิบเอ็ดจำง่ายๆนะครับเลขสี่หนึ่งนะครับองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะฮะ ก็เป็นขุนพลที่เกี่ยวกับความกตัญญู นะครับเขามีนามว่าหลี่เฉิงหลังจากนั้นคุณก็ไปไหว้เสริมปีชงนะครับที่ศาลเจ้าต่างๆคือไปไหว้เทพคุ้มครองแห่งดวงชะตา ทุกอย่างคุณทำได้มันเริ่มต้นอยู่ในต้นปีเพื่อให้ชีวิตไปจนถึงปลายปีราบรื่นนั่นเองครับ